คนเลวที่อยากมีอำนาจซื้อเสียง คนโง่ที่สิ้นคิดและไร้ค่าขายเสียง ประชาธิปไตยจะบรรลัยล่มจม เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง ด้วยเหตุผลสองประการ ประการแรกเป็นเหตุผลส่วนตัว ที่พูดมานานแล้วว่าขอสละสิทธิ์ของพลเมือง ทั้งสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ทั้งสิทธิ์อันจะพึงมีจากการไปเลือกตั้งนั้น จนกว่าที่จะมีสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ คือเลือกใครก็ได้ แม้คนคนนั้นไม่ลงสมัคร คือจะต้องมีรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย อนุญาตให้ประชาชน ได้ใช้สิทธิ์ขั้นสมบูรณ์ของตนเลือกใครก็ได้ ดังกล่าวแล้วนั้นเสียก่อนจึงจะไปใช้สิทธิ์ ซึ่งคนใกล้ชิดก็พากันหัวเราะแล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คงจะหมดสิทธิ์ไปจนตาย ก็ได้พูดไปแล้วว่าก็ไม่เป็นอะไร ที่ถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นอันนี้แหละจะต้องคุยกันยาวเป็นชั่วโมง ใครอยากจะคุยก็มาคุย เพราะไม่ใช่เรื่องลี้ลับซับซ้อนอะไร เป็นเรื่องตรงๆตื้นๆและง่ายๆ คือตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ส่วนเหตุผลที่สองก็คือ ตอนก่อนจะแก่ชรานี้ได้ก่อตั้งองค์กรการกุศลเป็นมูลนิธิ ชื่อมูลนิธิสุตวานมาคืนแผ่นดินให้ป่าและให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป บริจาคที่ดินให้รัฐให้หลวงให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้เจตนารมณ์ที่แท้จริงก็คือบริจาคให้ธรรมชาติ ให้สรรพสัตว์ผ่านรัฐผ่านหลวงดังกล่าวนั้น แล้วในมูลนิธินี้มันมีข้อบังคับเอาไว้ว่าไม่ทำกิจกรรมอันเกี่ยวข้องกับการเมือง <laughs> นี่คือเหตุผลที่สองก็เลยต้องออกตัวเอาไว้อย่างนี้ แต่ทีนี้เรื่องที่เอามาพูดคุยกัน <laughs> วันนี้มันเป็นเรื่องที่เคยพูดมาตั้งแต่ครั้งที่ยังเป็นพระเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาแล้ว หรือตลอดอย่างน้อยกว่า สามสิบ ปีขึ้นไป หรืออาจจะถึง สี่สิบ ปีก็ได้ ก็พูดอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว เพราะเห็นเช่นนี้ และเชื่อว่าคนดีคนมีปัญญาทั่วไปก็มองเห็นอยู่แต่ไม่รู้ <laughs> อะไรมันบังตาก็เลยทำให้หลายคนพร่ามัวกันไปหมดทั้งที่ ที่จริงตรงนี้แหละคือ เหตุและผลที่แท้จริง <laughs> ที่ประเทศชาติของเราจะล่มจมหรือว่าจะเจริญรุ่งเรืองมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ เรื่องจะเป็นประชาธิปไตยถ้า เรายังแก้ไข เรื่องนี้ไม่ได้มันก็คือจบกันไปตั้งแต่แรก มันจะดีกว่าเอาปืนมาปล้นเอาหรือปฏิวัติรัฐประหารก็แค่นิดเดียว ก็คือปฏิวัติรัฐประหารด้วยการเอาปืนมาปล้นนั้นมันไม่ดีอยู่แล้วมันไม่ควรจะเกิด แต่เมื่อมันเป็นประชาธิปไตย ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือก แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้คนเลว <laughs> ที่อยากมีอำนาจใช้เงินลงทุนไปก่อนซึ่งเขาจะต้องไปถอนทุนคืนทีหลังแน่ๆเข้าไปมีอำนาจอย่างนี้ได้มันก็เท่ากับเรา เปิดโอกาส <laughs> ให้ ลูกหลานของเราหมดสิ้นอนาคต เปิดโอกาสให้ประเทศชาติของเราพินาศล่มจม มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วเราคนที่ไปรับเงิน มาคือขายเสียง <laughs> จะไม่เรียกว่าเป็นคนสิ้นคิดและไร้ค่าได้อย่างไร เพราะมันก็โง่เต็มๆอ้าวถ้าเรารับมาแล้วเราไม่เลือกเขาอันนี้ก็ยังค่อย <laughs> ยังชั่วหน่อยใช่ไหม แต่ว่าดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปรับมาเลย <laughs> คืออย่าไปข้องเกี่ยวด้วยอย่าไปยุ่ง เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า ทั้งคนซื้อเสียงและคนขายเสียงนั้น ไม่ใช่เป็นพลเมืองดีแน่ๆเป็นพลเมืองเลวที่ทำลายอนาคตของลูกหลานตัวเองทำลายชาติบ้านเมืองอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นจะแก้ไขต้องแก้ไขเรื่องนี้ก่อนนะครับ